พี่เจอแบร์กับย่ามานานมากเลยนะ เราเจอกันมานานมากเลยนะ
8 ปี17 18 ปี
17 ปีแล้วเหรอ
ไม่เข้ามาช่องไง ใช่ไม่รู้จักพี่บอลเจอพี่บอลก่อน
ตกเลขอะพี่บอลคิดเลขให้หน่อย
คือนิ้วมือนับไม่พอแล้วอะตอนเนี้ย
ใช่
6 ปีของแบร์น้อยกว่านิดนึงใช่ป่ะ
ประมาณเนี้ยผมว่าประมาณ เฮ้ยไม่ใช่ ใช่16 ปี16 17 ปีอ่ะประมาณเนี้ย
เวลาผ่านไปเร็วมากเลย
ใช่แต่เราก็ยังน่ารักเสมอ
ใช่เขาเป็นพี่บอลเนี่ย เรากลัวพี่บอลไป ใส่ร้ายป้ายสีพวกเรา
มาขึ้นเวทีได้แล้ว
ต้องไปหาพี่บอลเขาผอมแล้วหล่อมากตอนนี้
อย่า ไม่อย่าเลยน้องไป
ไปดีขึ้นไปก่อน